การถอดหน้ากากจอของมิซูมิชิปาเจโร่นะหน้าตาบัตนี้ขั้นตอนที่การถอดแล้วด้านหลัง การลอยฮะใช้กิ๊บไหมครับ,แ,รบแล้วก็ถอดน็อตอีกสี่ตัว I หลังถอดหน้ากากและจอเดิมออกแล้วเราก็ทําการติดตั้งจอนอยตรงรุ่นรถมิสูบิชิปาเจโร่กันค่ะโดยในชุดตรงรุ่นรถมีจอ้อยขนาดหน้าจอแสดงผล9้านิ้วซึ่งมีให้เลือกหลายแบรนด์หลายรุ่นนะคะพร้อมหน้ากาก,ากและชุดอุปกรณ์ปักตรงรุ่นรถติดตั้งแทนที่เรนหน้ากาก,า,กากากจอเดิมเดิมรถคันนี้มีปุ่มกดที่พวงมาลายัยกล้องมองรอบคันแล้วก็จอพดานยังสามารถใช้ได้ครบเหมือนเดิมนะคะกล้องมองรอบคันก็สามารถกดดูได้จากพวงมาลายัยหรือว่าถ้าเข้าเกียร์ถอยเนี่ยก็ออโต้เหมือนเดิมเลยค่ะจอนอยมีให้เลือกหหหลลลลาาาาาาายยยแแบรรรรรนนนนน์ุ่่่สสเเเปปปคคคะะะตตตงงกกกกกัวววมม็็ผ และแต่ละแบรนด์ก็มีความโดดเด่นที่ต่างกันนะคะสามารถเลือกได้ตามความชอบเลยค่ะและถึงแม้จะเป็นจอแอนดรอยแต่ไม่ว่าจะใช้ iPhone, โทรศัพท์ iPhone หรือ Android ก็สามารถเชื่อมต่อกับจอแอนดรอยได้ทุกรุ่นทุกสเปกนะคะจอแอนดรอยแบบนี้แน่นอนว่าเขาสามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตและดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจาก Play Store มมาเล่นที่จอได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นแอปดูซีรีส์ทีวีออนไลน์หรือแอปแดงเอาไว้ดูหนังฟังเพลงฟังพอดแคสต์เพลินๆแบบนี้ขาดไม่ได้เวลาเดินทางก็แอปแผนที่นำทางอยากก o ู g เก m แมปเราก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นที่หน้าจจออออออไไดดดด้้้้แบบนนนนนีเเเเลลลลยยค่าาาากกกกใชชงงปพิัืืๆ็โห Play เลยะะและถ้าต้องการใช้งาน2แอปพลิเคชันไปพร้อมกันก็สามารถทําได้ค่ะโดยการเลือกแอปที่ต้องการทั้ง2แอปหลังจากนั้นแบ่งครึ่งหน้าจอใช้งานไปพร้อมกันแบบนี้เลยและนอกจากจอจะสามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตและเล่นแอปพลิเคชันต่างๆที่จอได้โดยตรงแล้วฟังก์ชันพื้นฐานก็ยังสามารถใช้ได้ครบนะคะไม่ว่าจะเป็นการเล่นเว b ีหรือแฟลชไดรฟ์เพื่อดูหนังฟังเพลง,งการฟังวิดีโอเอ็มและการบูธทูดกับโทรศัพท์มือถือเพื่อฟังเพลงหรือคุยโทรศัพท์ก็สามารถทาได้ค่ะเราสามารถปิดแสงหน้าจอได้ด้วยนะคะทําให้ไม่รบกวนการขับขี่เวลาาาาากกลลงงงคคืนนนโดยยทที่แอปปพิิเชััํตตม นอกจากนี้จอลอยทุกรุ่นเขาก็ยังมีอีคไลเซอร์มาใหเราปรับแต่งแสงเพลงเบสกลางแหลมได้ตามใจถ้าอยากติดตั้งอุปกรณ์เสริมหรือเครื่องสั่นรถยนต์เพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นซับบล็อกาวเ Power อ m กล้องมาถึงเหตุการณ์ถ้าไม่มีจอเพดานก็ติดเพิ่มได้นะคะรวมถึงถ้าไม่มีกล้องรอบคันเนี่ยก็ติดเพิ่มได้เช่นกันจอลอยตรงรุ่นรถมิ s ู b ิชิปาเจโร่มีให้เลือกหลายแบรนด์หลายรุ่นนะคะสามารถพูดคุยกันก่อนได้ร้านไพศาลเทคนิคหนองแครสระบุรีค่ะ